ส่วนทาง DSI ก็เปิดปฏิบัติการทำงานร่วมกับตำรวจเป็นคู่ขนานกันไปนะคะ ไปตรวจค้นพื้นที่ สอง จุดด้วยกันทั้งที่กรุงเทพมหานครและปทุมธานี ไปดูหาหลักฐานระบบหลังบ้านแล้ว DSI เจออะไร ติดตามจากรายงานของคุณพิธพงษ์จตุรพิธพรในเจาะเกาะติดค่ะ
ช่วงเจาะเกาะติด ร่วมเจาะเกาะติดโดย รักน้ำเพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
หลังตำรวจเปิดเกมเร็ว ออกหมายจับผู้ต้องหา ไล่จากบอส โค้ช และดารา เครือข่ายบริษัท The iCon Group ยกแผง สิบแปด คน ก่อนส่งฝากขังไปพร้อมกัน เหลือบอสพอลที่ยังสอบไม่เสร็จ ฝั่ง DSI ก็เปิดเกมรุกตาม ทั้งเข้ายึดที่ดินอสังหาริมทรัพย์รวมเกือบ เจ็ดสิบ ไร่ ในจังหวัดปทุมธานีและกรุงเทพตามต่อด้วยการเข้าตรวจค้นบริษัทรับฝากระบบข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ย่านนวลจันทร์เขตบึงกุ่ม หลังพยานลับให้ข้อมูลว่าที่นี่ถูกใช้เป็นที่เก็บข้อมูลระบบการดำเนินธุรกิจและแอปพลิเคชัน หวังว่าเมื่อเก็บข้อมูลจากที่นี่ไปอาจพบรายชื่อลูกค้า นักลงทุน แม่ทีม โค้ชและบอสแต่ละคนว่ามีรายได้ยอดการสั่งซื้อเท่าไหร่ ทรัพย์สินขนาดไหน
สถานที่นี้เป็นสถานที่เช่านะครับ เพื่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นการเอาเป็นสถานที่เก็บข้อมูลในคลาวด์ที่นี่เป็นที่เช่าเฉยๆ
มาตรวจสอบแล้วพบข้อมูลที่เราต้องการไหม
เอ่อกำลังดำเนินการให้เจ้าที่มา backup ข้อมูลอยู่ครับ ไม่เห็นในเรื่องของเอ่อกิจกรรมที่เกี่ยวกับบริษัท ซึ่งเราคาดหมายว่าอาจจะมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการสืบสวนอยู่นะครับ
มันจะมีเรื่องของเส้นเงินด้วยไหมครับ
ก็ต้องไปดูครับต้องไปดูข้างใน
จากนั้นทีมข่าวตามชุดสืบสวนไปยังจุดที่สองซึ่งเป็นอาคารพาณิชย์หนึ่งคูหาในซอยรังสิตนครนายก สามสิบสี่ทับหนึ่ง อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีซึ่งที่นี่คือจุดสำคัญ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับคือพยานหลักฐานที่สามารถยึดได้จากที่ทำงานของ Boss Lab นะครับซึ่งถือว่าเป็นโปรแกรมเมอร์และกุญแจสำคัญของ The Icon หลังจากนี้เจ้าหน้าที่ DSI จะนำไปตรวจสอบครับว่ามีข้อมูลสำคัญอะไรอยู่ในนั้นบ้างครับ DSI บอกว่าบริษัทของ Boss Lab มีหน้าที่ดูแลจัดการระบบหลังบ้านของการดำเนินธุรกิจข้อมูลสำคัญอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ฮาร์ดดิสก์และข้อมูลดิบหากไขกุญแจดอกนี้ได้อาจได้หลักฐานสำคัญในการพิสูจน์ว่าธุรกิจของบริษัทนี้เข้าข่ายเป็นแชร์ลูกโซ่หรือไม่และยังอาจนำข้อมูลเหล่านี้มาใช้สืบหาทรัพย์สินเฉลี่ยคืนให้ผู้เสียหายในอนาคต
มีรถเนี่ยมาตั้งแต่คืนวันอาทิตย์ มีรถตู้อันผาดมาขนนะครับ เพราะในเนี้ยนอกจากตัวบอทแลบแล้วเนี่ยเชื่อว่าเป็นที่ตั้งของพนักงาน สิ่งที่จะพิสูจน์ได้ว่าคือพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์คือตัวโปรแกรมเนี่ยมันจะเขียนเอาไว้ เราต้องเอาข้อเท็จจริงจากตรงนี้ให้ได้ เพื่อจะเห็นว่าสิ่งที่เขาได้รับนั้นนะครับ ตัวบอสเขาจะมีรายชื่อเลยเขาจะเป็นแถวเลยแถวบนแถวแถวบนถัดไปเนี่ยมันจะมีโค้ดแต่ละคน ตรงนี้เราต้องต้องต้องดึงข้อเท็จจริงตรงนี้ออกมาให้ได้ก่อน
ประกอบมาลีพันธ์ถ่ายภาพ พิธพงศ์จตุรพิธพร ประเด็นเด็ดเจ็ดสี รายงาน
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ